สอบเก็บคะแนนปลายภาค ภาคเรียนที่1มาสอบกันอย่างออนไลน์เนี่ยจำนวน30ข้อถ้าไม่ทันครูตอบพรุ่งนี้ตอน คาบที่6วันนี้อาจจะเป็น15ข้อแต่ก็ลองดูก่อน ได้เรียนก็เตรียมเหมือนเดิมค่ะแบบเมื่อวาน คือ ใช้กระดาษ ใบงานกระดาษมีเส้นยิ่งดีสำหรับคนที่เขียนตัวหนังสือไม่ค่อยบรรจง แล้วก็แบ่งเป็นซ้ายขวานะคะอันนี้ข้างละ10ของเก่าเมื่อวานให้นักเรียนเขียนเป็นว่า ทดสอบวิชาการเขียน1การเขียน1นะไม่ใช่หลักภาษานะ อันนี้ครูให้ดูแล้วแก้ตรงนี้ซะหน่อย ทดสอบ การเขียน1แล้วก็ข้างละ15ข้อ ขีดเส้นกลางแบ่ง อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่สอบ เพราะว่านักเรียนโยนไปใส่ในอัลบั้มนักเรียนเวลาครูปริ้นเนี่ยมันจะไม่มีแบบนี้ให้เลย ครูต้องมานั่งปริ้นให้หลายคนเลยเมื่อคืน แล้วครูจะต้องมานั่งดูสมมุตินะสมมติว่ากิตตินอันนี้กิตตินสอบกิตตินตอบข้อ1กอไก่ครูก็จะไปเขียนในวิเคราะห์ข้อสอบครูก็จะไปลงว่ากิตตินข้อ1กข้อ2ขข้อ3คข้อ4งอะไรเงี้ย จนกระทั่งถึง30ข้อ ซึ่ง ถ้าเรียนตามปกติเนี่ยนักเรียนสอบใน answer sheet ใช่ไหมแล้วครูก็ต้องเปิด answer sheet ดูง่ายมากแต่ตอนนี้ คือครูก็ต้องมานั่งตรวจทีละตัวทีละตัว30ข้อ30ข้อ คูณนักเรียนทั้งหมดทั้งห้องเป็นเท่าไหร่ นึกถึงด้วย ให้ความสะดวกครูหน่อยเขียนตัวให้ชัดเจน โอเคนะ ข้างละ15ตัวเล็กไปหน่อยเพราะมัน30ข้อครูก็เลยต้อง เอาเยอะหน่อย ข้อที่1ไปไหนละ มันไม่ยอมลง เมฆ เงาเมฆสีหม่นลอยมา กล้าเกิ่งกลางวัน ควรเติมคำโครงในช่องว่างข้อใดให้เหมาะสม มันจะเป็นเรื่องของ บทประพันธ์คำไวยพจน์ คำอุปมาสำหรับวันนี้ เมฆเงาเมฆสีหม่นลอยมา กล้ากึ่งกลางวัน ควรเติมคำใดในช่องว่าง อะไรกล้า นักเรียนจะเติมแสงแดด คือทุกคำแปลว่าดวงอาทิตย์เหมือนกัน แต่ว่าจะใช้ภาษาอะไร กอแสงแดดขอสุริยันคอควายก็คือเลข3อ๋อนักเรียนโทษทีนักเรียนต้องเขียน1 2 3 4ค่ะไม่ใช่กขคง อันนี้เป็นตัวเลข1 2 3 4ให้เขียนเป็นช้อย1 2 3 4ตามนี้นะ เง่เมฆเงาเมฆสีหม่นลอยมา อะไรกล้ากึ่งกลางวัน คำพื้นๆเลย ความร้อนเราได้ความร้อนมาจากอะไร แต่เราไม่ตอบสิ่งนั้นนะ ต่อไปข้อ2จำจะต้องรู้จักกับเม็ดกระแหม่รักษาทรัพย์และผลประโยชน์ที่หาได้มา นั้น ให้เหลืออยู่กับคนให้อยู่เหลืออยู่กับตนด้วย ข้อความนี้ความหมายน่าจะ พูดถึงอะไรมากกว่า จำจะต้องรู้จักกระเม็ดกระแหม่รักษาทรัพย์และผลประโยชน์ที่ได้มาให้เหลืออยู่กับตน ข้อความนี้น่าจะเป็นอะไร
ครูครับเขียนคำตอบ
ก็
เลขหนึ่งสองสามสี่หรือว่าเป็นก
เขียนตัว1 2 3ค่ะค่ะค่ะ ข้อ1สมมติว่าข้อ1เราตอบหมายเลข1แสงแดดแล้วก็ตอบข้อ1หมายเลข1เขียนให้ตัวเลขชัดเจนด้วย พอดีข้อสอบอันนี้มันเป็นตัวเลขไม่ใช่กขค สมมติเราตอบข้อ1กไก่ข้อ1งอฉัน ข้อ1หมายเลข1คือแสงแดดเราก็ตอบ สมมติว่าข้อ2สมมติว่าข้อ2เราตอบหมายเลข3เนี่ยเราก็เติมข้อ2หมายเลข3ต่อไปข้อ3อะไรที่ดีงามให้รีบทำเสีย อย่าผัดวันประกันพรุ่ง เมื่อโอกาสที่ทำได้ผ่านพ้นไป จะไม่มีโอกาสเช่นนั้นอีก ข้อความนี้เป็นสำนวน ตรงกับสำนวนใด หมายเลข1ตีนถีบปากกัด หมายเลข2ได้ทีขี่แพะไล่ หมายเลข3น้ำขึ้นให้รีบตัก หมายเลข4รักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อ นักเรียนต้องรู้ความหมายสำนวนค่ะนักเรียนถึงจะได้ คืออย่าผลัดวันประกันพรุ่งมีอะไรให้รีบทำนั่นเอง ควรจะใช้ข้อไหน ไม่ยากค่ะข้อ3ข้อ4ในปีหนึ่งปีหนึ่งของชีวิต ในปีหนึ่งหนึ่งไม่ได้นะในปีหนึ่งปีหนึ่งของชีวิต ถ้าเราจะสำรวจตรวจสอบตัวเองแล้ว ก็จะพบว่ามีความทุกข์หลายเรื่องหลายประการเกิดขึ้นสลับซับซ้อนในชีวิตตลอดมา ถ้าเราบันทึกไว้เป็น จุดๆๆตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งสิ้นปี แล้วเอามารวมเข้าไปก็จะได้ทุกกองใหญ่ ควรเติมคำใดในช่องว่างให้เหมาะสม นักเรียนข้อสอบที่กำลังทำเนี่ยเป็นข้อสอบ เข้ามหาลัยนะคะ ตกลงข้อ4บันทึกไว้เป็น ก็ภาษาขออักขระวิธี3พยัญชนะ4ลายลักษณ์อักษร คำตอบไหนที่ดีที่สุดเพราะที่สุด เป็นคำตอบที่เพราะด้วยไม่ต้องมาขีดค่ะใครไม่ต้องมาขีด ข้อ5ในสมัยดึกดำบรรพ์นั้นนกกระปูด ยังมีตาสีแดงเหมือนอย่างทุกวันนี้สาเหตุที่นกกระปูดจะตาแดงนั้น เล่ากันว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไร ก็เรื่องสั้นขอนิทาน ปกติกอขอหนึ่งเรื่องสั้นขอ หนึ่งเรื่องสั้นสองนิทาน สามนิยายสี่บทความปกติกอขอนี่แหละ ตำนานเราเอามาจากอะไรคะตำนานต่างๆข้อ5พวกตำนานต่างๆเราเอามาจากอะไรเรื่องสั้นหรือนิทาน นิยายหรือบทความ ข้อ6การกระทำในข้อใดไม่เหมาะสมที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุด 1. พระสงฆ์สวดมนต์ร่ำกระหน่ำไป เอาน้ำซัดสาดให้อยู่ฉาดฉานคือพระสงฆ์สวดมนต์แล้วก็ใช้ประพรมน้ำมนต์ไง เอาน้ำมนต์ประพรมให้ประชาชนที่มาฟัง 2. สวดมนต์จบ พลันมิทันช้า เอาน้ำชามาประเคนให้พระสงฆ์ ถวายน้ำชาให้หลังจากพระสงฆ์ ท่านเทศจบแล้ว 3. บ้างสุมไฟใส่ควันกันยุงริ้น ตามถิ่นบ้านนอกอยู่คอกนา ก็คืออย่างชนบทเนี่ยเขาสุมไฟ กันพวกแมลง ก็มีอยู่ตามคอกเนี่ยพวกแมลงมันจะอยู่เยอะมากถ้าเขาจะไปนั่ง ตากลมเขาก็จะสุมไฟไล่ 4แกตักน้ำร่ำรถหมดราคี ช่วยขัดสีโสมขมิ้น สิ้นเป็นชาม อันนี้ก็สมัยก่อนเขาตักน้ำรดน้ำอาบน้ำเอาคาขมิ้นขัดตัวด้วยขมิ้น ในชีวิตปัจจุบันค่ะ ข้อใดเป็นการกระทำไม่เหมาะสมกับชีวิต ในปัจจุบันมากที่สุดชีวิตปัจจุบันนักเรียน ปัจจุบันนักเรียนไม่เห็นอะไรในสมัยเนี้ย ไม่น่าจะมีเหลือเลย ต่อไปข้อ7ข้อใดมีการใช้คำไวยพจน์ คำไวยพจน์ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน แต่เขียนต่างกันอย่างเช่นคำว่าการจนบุรีนะการที่แปลว่าทอง มีอะไรที่แปลว่าทองอีกคำว่าสุวรรณ คำว่าเหมเอหอมอเหมแปลว่าทอง นะ หรือคำว่าช้างก็มีคำว่าสารคำว่าคชะคำว่ากุญชรอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าคำไวยพจน์ คือมีความหมายเหมือนกันแต่เขียนคำศัพท์ต่างกัน หมายเลข1สายันตะวันยามขณะข้ามที่คำพร เข้าภาคนภาดร ที่สตกก็รำไร หมายเลข2โน่นโน่นแน่ยาวกว้างณระหว่างทะเลวน น้ำเชี่ยวและเขียวกล กะจะดำ แสดงสีอันนี้เป็นแบบคำฉันกันนักเรียน กะเกะอะอย่างเงี้ยออกเสียงอะอะเออเออ มาจากบทประพันธ์คำฉัน ข้อ3น้ำค้างพระพร่างโปรย ชนโชยชะดอกใบ สุมทุมชะอุ่มใส ชิดสดเสมือนหมาย ข้อ4การล่วงประเวณีณบุตรีและภรรยา ของชายผู้อื่นลา มกกิจบ่บังควรก็หมายถึงว่า ไปผิดลูกเขาเมียเขาเนี่ย เป็นผู้ชายไม่ดีไม่ควรทำ อ่ะ ข้อไหนที่มีคำไวยพจน์ คือ มีศัพท์ที่แปลเหมือนกัน ผ่านนะ7ข้อไปแล้วนะ ข้อ7ตอบแล้วนะ ข้อ8ย้อนหน่อยนักเรียนครูถ่ายภาพย้อนหน่อย ข้อ8ข้อใดไม่มีคำที่หมายถึงป่าลักษณะไวยพจน์อีกแล้ว คำที่แปลว่าป่านะ ข้อใดไม่มีคำที่หมายถึงป่า ไม่มีนะคะข้อ1ไก่ป่าขันแจ้วอยู่แนวไพร เขี่ยคุยขุยไผ่เป็นถิ่นถิ่น ข้อ2 10 วันดั้นพนมพนาวา ชักม้าเข้าพิจิตรบุรี สงสัยจะเป็นขุนแผน ข้อ3ส่วนพระโพธิสัตว์ทอดพระเนตรก็เห็นทะชีก็ชื่นชม ทะชีคือใครแม่ชีหรือว่าชูชก พระโพธิสัตว์ต้องเห็นชูชกหรือเปล่า ข้อ7เสียงชะนีเหนี่ยวไม้ ให้อยู่โหยโหย ละห้อยวังเวงวิเวกดง ไม่มี คำศัพท์ที่แปลว่าป่านะคะข้อไหน ข้อไหนไม่มีคำศัพท์ที่แปลว่าป่า ต่อไป ข้อ1ถึงข้อ3ใช้ คำศัพท์ร่วมกัน ตัวเลือกร่วมกันนะคะ ให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้มีการสรรคำได้อย่างไร ครูคิดว่า สอบวันนี้อาจจะมีการทดสอบพรุ่งนี้เฉลยเลยเพราะว่าห้องเราเป็นห้องเดียวที่สอบวิชานี้ ก็ใช้คำไวยพจน์1ใช้คำไวยพจน์ให้ตอบนะ1ใช้คำไวยพจน์2ใช้คำซ้ำ3ใช้คำเลียนเสียงธรรมชาติ4ใช้คำที่เล่นเสียงวรรณยุกต์ ดู ข้อ9ร้อนร้อนอ่อนแสงพระสุริยา ชักม้าเลียบลงตรงน้ำไหล ข้อ9นักเรียนจะตอบอะไรคะหมายเลข1หรือหมายเลข2หรือหมายเลข3หรือหมายเลข4หมายเลข1ใช้คำไวยพจน์คำไวยพจน์คือคำ มีคำศัพท์ที่แปลแล้วความหมายเหมือนกัน อันนี้เล่นคำซ้ำคำซ้ำ ข้อ3เลียนเสียงธรรมชาติ ข้อ4เล่นเสียงวรรณยุกต์กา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 หรือเปล่า ข้อ9ร้อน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 คืออะไรคะไวยพจน์หรือซ้ำ อ่อนแสงพระสุริยา ถ้าจะเอาเสียง ไวยพจน์สุริยา สุริยาแปลว่าอะไร มีคำอะไรที่แปลว่าสุริยาอีกไหมเหมือนกันไหมอย่างเงี้ยค่ะ ข้อ10ตูม เสียงกลองสัญญาณบอกให้พักเที่ยงคืน เมื่อหยุดการแสดง ลูกคู่ของพริ้ง
พรสุวรรณ
พรกำลังสอนอยู่ค่ะ เดี๋ยวโทรไป สอน เดี๋ยวโทรไป ข้ออะไรไหมข้อ10ตูม เสียงกลองสัญญาณบอกให้พักเที่ยงคืน เมื่อหยุดการแสดงลูกคู่ของพริ้งต่างชวนกันกินอาหารอ้าวตูม เพราะฉะนั้นเป็นคำไวยพจน์ หมายเลข1หรือว่าใช้คำซ้ำหรือว่าเลียนเสียงธรรมชาติ อันนี้น่าง่ายเนาะ ข้อ11ค่ะ พอจวนพบ จวนพบก็คือจวนค่ำพบฝูงจิ้งจอกน้อย วิ่งร่อยๆตามเขาแล้วเห่าหอน พอจวนพบ พบ ฝูงจิ้งจอกน้อยวิ่งร่อยๆ ตามเขาแล้วเห่าหอน หมายเลข1คือไวยพจน์หมายเลข2คำซ้ำ หมายเลข3เลียนเสียงธรรมชาติหรือหมายเลข4เล่นเสียงวรรณยุกต์ <coughs> ข้อ12ทั่ว ทิชคณานั้นมีเกิด มีชาติเกิดแต่ฟองฟัก ทิชะก็คือสัตว์สองเท้านักเรียน สัตว์สองเท้าอย่างพวกสัตว์ปีกไง สัตว์ปีกเนี่ยเวลา มันออกลูกแล้วมันออกเป็นไข่ไง เสียงสุโนกเสียงสุโนกแปลว่าเสียงนก สนอนัก น่าใคร่ฟัง ข้อนี้จะตอบว่าอะไรดีนะ ทั่วทิชคณา นั้นมีชาติเกิดแต่ฟองฟัก เสียงสุโนกสนอนัก น่าใคร่ฟัง เพราะฉะนั้นข้อ12ทิชะทิชะ ครูบอกว่าหมายถึงสัตว์สองเท้าหรือสัตว์ปีก อีกความหมายหนึ่งสัตว์สองเท้าหรือสัตว์ปีกก็คืออะไร นอกจากไก่แล้วมีอะไร สุโนกสุโนกก็แปลว่านก ครูบอกใบ้แล้วนะ13หารังเรียกคู่อยู่กับดิน หารังเรียกคู่อยู่กับดิน หยุดกินวิ่งกลากกระตากไป เพราะฉะนั้น กระตากนี่คือเสียงอะไร จะตอบไวยพจน์หรือจะตอบ เสียงธรรมชาติ หรือจะตอบซ้ำหรือจะตอบเล่นเสียงวรรณยุกต์ ต่อไป14เจ็บไกลใจอาวรณ์ ร้อนรุมรุ่มเอาละสินักเรียน ร้อนรุมรุ่มกลุ่มสวงกลุ่มกลางสวง จะใช้เป็นเล่นเสียงวรรณยุกต์หรือว่า เล่นคำ ซ้ำ ข้อ14เจ็บไกลใจอาวรณ์ ร้อนรุมรุ่มกลุ้มกลางสวง ตอบมา15พราหมณ์โสมนัสโสมนัสแปลว่าดีใจ พราหมณ์โสมนัสชื่นชมภิรมย์ เปรมปราโมทย์ ครูไม่บอกคำศัพท์ทุกตัวนะ จึงกล่าวว่าซึ่งหลานรักมาด้วยโปรดแนะแนววนาลัย ชัดๆเลย คำศัพท์ เพราะฉะนั้นจะเป็น เล่นคำไวยพจน์คือใช้คำไวยพจน์หรือว่า ใช้คำซ้ำ คำไวยพจน์นี่คือ คำศัพท์ที่ คน เราไม่ได้พูดกันธรรมดานะคะจะใช้ในบทกลอน16แล้วพยักกวักเรียก ไอ้เด็กๆลูกเล็กๆหลบรอบค่อยหมอบก้ม นะ ใช้ประเภทไหน แล้วกวักเรียก แล้วพยักกวักเรียกไอ้เด็กๆลูกเล็กๆหลบรอบค่อยหมอบก้ม ต่อไป17การกระทำอะไรที่หวังผลจากคนอื่น เราต้องดูบุคคลต้องดูสถานที่และต้องดูเวลาให้เหมาะสม ข้อความนี้มีกลวิธีเรียบเรียงคำอย่างไร การกระทำอะไรที่หวังผลจากคนอื่นนั้น ต้องดู บุคคล ดูสถานที่ ดูเวลาให้เหมาะสม ใช้กลวิธีเรียบเรียงแบบใดก็ ผู้เผยคอด้วย 1เรียงข้อความที่บรรจุสารสำคัญไว้ท้ายสุด 2เรียงประโยคให้เนื้อหาเข้มข้นขึ้นไปตามลำดับ 3เรียงถ้อยคำให้เป็นประโยคกำกวมเชิงวาทศิลป์ 4เรียงวลีที่มีความสำคัญเท่าๆกัน เรียงขนานกันไป เราอ่านดูแล้วรู้สึกเขาเป็นยังไง การกระทำสิ่งใดต้องดูบุคคล ดูสถานที่ดูเวลาให้เหมาะสม ต่อไปข้อ18 ข้อ18ในความใดข้อความใดเรียงข้อความเป็นคำถามเชิงวาทศิลป์ ประโยคใดเรียงข้อความคำถามเป็นเชิงวาทศิลป์ 1. ในเมืองไทยเรานั้นการขายน้ำดื่มอัดลม ในกระป๋องกำลังขยายตัวมากขึ้น และแข่งกันทุกยี่ห้อ 2. ขวดเบียร์และขวดนมส่วนใหญ่ไม่มีใครซื้อเสียแล้ว เพราะการเวียนกลับมาใช้น้อยลง 3. ส่วนน้ำดื่ม ทั้งอัดลมและไม่อัดลมนั้น นอกจากกระป๋องแล้ว เวลานี้เอาบรรจุขวดพลาสติกขายก็มีมาก ด้วยกัน บางยี่ห้อซื้อแล้วก็ซื้อเลยไม่ต้องคืนขวด 4. ปัญหาขยะมีความรุนแรงขึ้นทุกขณะ หากทุกคนไม่ลุกมาช่วยกันแล้วก็คงแก้ไขไม่สำเร็จ แล้วเราจะอยู่กันไปวันๆในโลกขยะโดยไม่คิดแก้ไขกันหรือ คำถามเชิงวาทศิลป์ค่ะ หมายเลข1 2 3 หรือ 4 ที่เรารู้สึกว่า เป็นคำถาม เชิงให้แง่คิด วาทศิลป์ ข้อ19สำนวนใดไม่ได้เล่นเสียงสัมผัส สำนวนใดไม่ได้เล่นเสียงสัมผัสคือไม่มีเสียงสัมผัสระหว่างคำ ระหว่างวรรค1สวยแต่รูปจูบไม่หอมรูปจูบ 2บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น 3สวรรค์ในอกนรกในใจ 4ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากอันนี้ยากหรือง่าย ง่ายนะ ผ่านนะ2ข้อ ต่อไปข้อ20เสียงฉาบเสียงกลับกล้าวกระเทือนกรุง ตรุงเท่งตรุงปะตรุงเท่งม้วย นายโรงเร่งกลองตะลุงจบเรื่อง วันใหม่จากมาช่วยเชิดเต้น ตอนสอง ได้เรียนคำว่าช่วยนี่ไงคะที่เขาเรียกว่าโทโทษ ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่ต้องใช้วรรณยุกต์โท รูปวรรณยุกต์โทของโคลงนะ ครูพูดมากแล้วนักเรียนตอบได้ยัง คำประพันธ์นี้เป็นคำประพันธ์ชนิดใด หมายเลข1กาบหมายเลข2กลอนหมายเลข3โคลงหมายเลข4ร่าย 20ข้อก่อนดีไหม แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูเฉลยเลย20ข้อนะวันนี้ เดี๋ยววันนี้ นักเรียนก็ส่งมา20ข้อก่อนก็ได้แล้วค่อยเติมเพิ่ม หรือเอาไงดี ไม่เอาดีกว่า ให้20ข้อเก็บเอาไว้แล้วพรุ่งนี้ค่อยเป็น30ข้อ ใครมีเพิ่ม ใครเข้ามาเพิ่มมีไหม เป็นไงข้อสอบ20ข้อ อ้าวไม่มีคำตอบเลยเหรอ
ง่ายค่ะ
โอ้ยหวังว่าเราได้นะ20ข้อ อย่างนั้นเก็บเอาไว้อย่าเพิ่งโชว์ให้ใครดูวันนี้ พรุ่งนี้ส่ง 30 ข้อ
ยังไม่ต้องส่งใช่ไหมครับ ครู 20 ข้อเนี้ย
ยังค่ะเพราะว่าดีมากเลยพี่ชากรลูก พรุ่งนี้เข้าต่อนะลูก พรุ่งนี้เอาอีก10ข้อให้ได้
ครับครูได้ครับครู
ถ้าเข้ามาเนี่ย ถ้าเข้ามาในกลุ่มเนี่ย แล้วครูจะแบบช่วยบอกใบ้ ช่
ได้ครับครู
วยเท่าที่จะช่วย เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยตัวเองก็คือเข้ามาในห้องเรียนด้วย ใครคะ อภิรักษ์ทำไมคะ พูดว่าง่ายสินะ รอดู <laughs> อ๋อ ยายพิมพ์ โดนเพื่อนแซวแล้วนะ เดี๋ยวจะดูคะแนนพิมพ์บอกง่าย ง่ายนิดเดียวหรือเปล่าจาน น้องง่ายนิดเดียวหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวครูจะไปรับน้อง ไม่ใช่เดี๋ยวรับเพื่อนม.4 จะเข้าสอบ พวกเราสอบแล้วแต่ 4/3 เพิ่งจะสอบ อย่างนั้นแค่นี้ พรุ่งนี้นะ อย่าเพิ่งโชว์นะ วันนี้ห้ามโชว์นะ ห้ามโชว์นะ ยังห้ามส่งนะ พรุ่งนี้มาส่ง โอเคค่ะ ออกไปได้เลย
สวัสดีค่ะครู